สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่จะพาคุณลูกค้ามาดูตัวท็อปสุด 2 คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสีดำดุดันทั้ง 2 คันเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้ change มาอีกนะคะลูกค้าท่านไหนที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียด กันเลยนะคะ เริ่มแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวเป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport นะคะ ได้เป็นปี 2016 นะคะจบปลายปี 2017 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาได้ change มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 7146 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำเป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาได้ change มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้นะคะสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มือจับแบบโครเมียมตัด ขอบด้วยสีเทาช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 160,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้ามีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ ตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มาให้ นะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ มีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะยางไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 7146 นะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.8 ES Sport มาให้นะคะสำหรับคันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Altis ตัวท็อปราคาถูกคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามี 2 คันนะให้เลือกนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ พิงพร้อมให้รายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ ย้ำอีกทีเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport นะคะ ปี 2016 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ เพจยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตจุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่ 1,800 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไงกันคะ
ดูคันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวปีใหม่กว่านะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ เป็นตัวออปชันเยอะกว่าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport Option นะคะ ปี 2017 นะคะ ได้เป็นสีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 11,000 12,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็มีออปชั่นครบเครื่องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเบื้องต้นกันเลยนะคะ ตามที่มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1408 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แม็กรมดำสวยๆมาให้นะคะ มีสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างมาพร้อมนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมตัดด้วยขอบสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 90,000 ไม่ใช่แล้วนะคะ เลขไมล์วิ่งที่ 89,000นะคะ เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ย้ำอีกทีเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 89,000เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่น CD ได้นะคะแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้7 สปีดมาให้นะคะเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ ในส่วนของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสี เทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ตรงพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเป็นพวงมาลัย multifunction มาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้คือออปชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็นี่ ลดระดับเสียงหรือเพิ่มระดับเสียงได้ด้วยไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ ช่องใส่ของนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้า มาดูในส่วนของมือจับด้านหลังจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของภายในผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ คุณลูกค้าฟังก์ชันต่างๆ คือจัดเต็มเลยนะคะ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันคันนี้จัดเต็มสุดๆนะคะ ตัวท็อปนะคะออปชั่นจัดเต็มนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลย นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มได้เป็นตัวท็อปแล้วก็ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้ารอยเบสอาร์ตต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ มือจับ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มามียางนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะสำหรับคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1408 นะคะ คุณลูกค้าขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.8 ES Sport นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวท็อปสุดนะคะ ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปสุด แล้วก็อยากได้ออปชั่นเยอะๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ ได้เป็นปี 2017 สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องทั้งสองคันนี้กันเลยนะคะ
เลยค่ะ
คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้ามาให้ด้วยนะคะโคโรล่ามาเลยนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ของเขาเองนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคานต่างๆเดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ2ป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ7146นะคะออปชั่นครบเครื่องเลยนะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บ สัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้าให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆคานต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะถาดรองสินค้ามาพร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังให้ทะเบียนนี้นะคะ1408นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ2คันนี้นะคะ ทะเบียนแจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลย สอบถามรายละเอียดมาหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ทั้ง2คันนี้พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเริ่มตั้งแต่คันแรกเลย ทะเบียนนี้เลยนะคะ 7164 นะคะ เป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport นะคะ ได้เป็นปี 2016 จดปลายปี 2017 คันนี้นะคะ คุณลูกค้า เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ไปเป็นทะเบียนนี้นะคะ 1408 นะคะ เป็น Toyota Altis 1.8 ES Sport Option นะคะ ได้เป็นปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาและเชฟมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ 2 คันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ